ร้านอาหารเช้านะครับที่ น้องคนที่เขาพาผมเที่ยวเนี่ยที่ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์รับผมไปจากขนส่งที่ภูไทยได้นะครับ เขาบอกร้านเนี่ยดังที่สุดแล้วครับร้านใหญ่แล้วก็คนนิยมกินกันมากผมก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะครับก็ วันนี้เป็นวันออกพรรษาด้วยเมื่อคืนก็ลอยกระทงกันตอนตีสี่ผมก็ตื่นมาตีสามครึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยก็เช้าสว่างดีก็มาดู ได้ดูมากินครับมากิน มากิน อาหารเช้าแบบชาวทวายดูนะครับนี่ดูเขาทำไงกันนะ ทำมืออาชีพ เขาอ๋อครับเขาใช้วิธีแบบอบใหม่ๆเลย อบใน อบในเตาเลยครับ โยนเข้าไปเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ คนเยอะมากครับทำไม่ทันแล้วนะครับคน น่าจะหลายร้อยเป็นร้อยครับร้านใหญ่ แล้วเขาโยนเข้าไปข้างในยังไงอ๋อเอาแปะไปกับพื้นเอาแปะไปกับผนังครับแล้วดึงออกมาครับเป็นผนังแบบ นี่ครับเอาแปะไปบนผนังอย่างนั้นเลยนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ
我看他抢了。